รอก่อนรอก่อน ตัวปีนนก่อน ตัวปีนนดิ
ทีมงานเฉพาะกิจตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปดูปฏิบัติการปิดล้อมจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดของชุดช้างศึกสองเลกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 434 พัทลุง ที่บ้านแฟนในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลโคกทราย อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เข้าปิดล้อมตอนย่ำรุ่ง 6:30 งานนี้ระทึกครับ เพราะผู้ต้องหาไม่ยอมออกมามอบตัวไปดูภาพกันครับว่าขึ้นต้นและลงท้ายยังไง
มันไม่เบอร์ก็ลอมเต็ม <laughs> เต็มโบมาเลย เดี๋ยวนี้ผมมานี่เลย
มารับเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวว่ามารับเดี๋ยวปี
ราจะรถมากเลยเนาะ
ว่าเดี๋ยวปี เนี่ยป้าไปเองครับ
เบาตัวปีนนเดียวให้ก้าวมานี่
ไม่ต้องไปเองเลยนะมารับที่
โม่ มีหน้าต่างไหม ปิดยังไหมเบาอยู่ฝั่งนั้นนะโม่ไปอยู่ฝั่งโน้นกับเจมส์ตอนนั้นนี่ปีเขาอยู่เอง เดี๋ยวเอาเข้าประตู นุ๊กเหล่หลังบ้านในทุกที่มีประตูกันไหมหน้าต่างเลย
นี่โบ
โบนี่หน้าไม่ลง โจ๊ก
พี่นั่น
ปิงไหนวะนี่ ฮัลโหล เป็นตำรวจกันนะครับ อยู่จุดไหนครับ
ไม่จ่ายนี่ผมคนอยู่กันอยู่แต่ว่าที่ก็มาเนี่ยมาถึงอันนี้ก็วกโบเดียวไว้ไปนู่น
การล่วงออกมาผมขอมาตามมาเราคุยอย่างนี้ก็ได้ในล่วงผมไม่ใช่มาอย่างนี้ครับ การอะไรกันเนี่ยไปครับผมมารับไปร้องกันเลย ก็ได้ครับผมพาลูกไปกันเลยเนี่ย
พี่โจ๊ก นี่ผมเล่งนิ่มๆนะพี่โน้ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะ ผมมาตามหมายจับกองทัพจังหวัดพัทลุงนะครับผมแจ้งให้ทราบเลยนะครับ ในคดีที่ว่าไอ้ยาเสพติดนะครับ
อันนี้แต่พี่มาคุยพี่
ไปตามใครมาแกดิแกแม่น้องมา
ไม่ผมไม่รู้ไรไปตามเมียตามแม่มาก็ได้
ตาม
บ้าอายุผมเมาแต่กระด้านนี่พี่เบา
บางทีแกได้กลัว
ไม่
เรา
อย่างอื่นเราไม่ว่าไม่มีไรก็เราจะ เราไม่ปล้ำมันเองมันบื้อ
ไปตามใกล้ๆกันดีไปนะคนดีคนไหน
อะไรนะครับ
ไปเลยน้อง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ที่ป่าบอนพี่
ป่าบอนครับ
เนี่ยครับพี่ออกมาคนนะซึ่งเดี๋ยวผมมาไอ้ตัวอะไรผีตัวหว่าใกล้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวดูมาได้เดี๋ยวผมมารับเดี๋ยวผมไปดู
เดี๋ยวผม
แล้วผมว่าไปกับลูกนี่หนักลูกอะครับ
ไม่อ้อมเดี๋ยวผมนี่ดาวผมที่ไหนมั้ง
ครับ
ไม่ว่ากินนี่มาทำมั้งเอาหลายไม่เดี๋ยว
มันก็บอกว่าเขาไม่รู้วางอยู่ทางนี้มา วาง
เบา
ประตูเร็ว
ไอ้ ถ้ามีอาวุธปืนได้บอกนะครับนะครับเอาออกมานะ
ทางนี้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  ทางนี้
ออกมาต่างหน้าเลยออกมาต่างหน้า
เดี๋ยวนะยืนเจมส์ย้อนเจมส์ย้อน
ออกมาออกมาออกมา
เปิดออกมา
เนี่ยผมบอกคนไหนนี้
ออกมาจากหน้านะออกมา
ออกมาจากหน้านี่ เจมส์ นี่ไปไหน
ทีนี้ เดี๋ยวว่าไปแล้ว
นี่ไม่ยกทางนี้นี่
ตาล่างกันตาล่างกันออกมาเร็ว ออกมา
ถ้าไม่ออกผมต้องบังประตูนะ
ยกมือยกมือยกมือ ยกมือยกมือ ยกมือเดินออกมาเดินออกมานั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงไป
จุ่มมือด้านข้างกันเลยตั้ม
นั่งลงนั่งลง
ได้ใจมือไป ได้ไปทุกคน
ใครอยู่มั้งกันเลย
ผมมาดีที่
ไม่รู้ใครอยู่มั้งกัน
ไม่ครับไม่มันเลยดีได้อยู่ นี่เรารับลูก
ใครอยู่มั้งกันเลย
ไม่ครับไม่
เกียร์ข้างในมีคน
นี่เรารับลูก
สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนเพราะหมดทางหนีไม่มีทางสู้ยอมเปิดประตูออกมามอบตัวดีๆนี่คือการจับกุมนายสมโชคหรือว่าโชคอายุ 44 ปีผู้ต้องหาคดียาเสพติดตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยถูกจับกุมคดีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อเสพโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่าไม่ไปรายงานตัวต่อศาลหลายหนหลายทีจึงถูกศาลออกหมายจับ คือตอนที่ชุดจับไปปิดล้อมบ้านและไม่ยอมออกมามอบตัวทีมนี้ก็พร้อมเผชิญหน้าครับเพราะว่าไม่รู้ว่าในบ้านมีปืนไหมจะสู้หรือว่าจะเอายังไงและช่วงที่ปิดล้อมก็อย่างที่ได้ยินครับอ้างว่ารู้จักตำรวจรู้จักคนใหญ่คนโตคนมีบารมีและบอกให้ตามกำนันโคกทรายมาหาที่บ้าน ชุดจับชุดนี้ก็ดีใจหายครับเพราะว่าแค่มาจับไม่ได้หมายมาเอาชีวิตอยากเจอใครอยากพบใครก็ช่วยประสานให้และยังตามลูกชายให้มาช่วยพูดด้วยหลังจากที่ตะโกนเรียกและเกลี้ยกล่อมอยู่เกือบ1 ชั่วโมงนายบุญโชคก็ยอมออกมามอบตัว
เดินออกมาเดินออกมา
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงไป
จุ่มมือด้านข้างกันเลยตั้ม
นั่งลงนั่งลง
ได้ใจมือไป ได้ไปทุกคน
ชุดจับก็เข้าล็อกตัวเอาไว้ โดยมีกำนันตำบลโคกทรายซึ่งเดินทางมาที่บ้านเป็นพยานสังเกตการณ์ในการจับกุมครั้งนี้ พร้อมแสดงหมายจับให้ดูและเข้าตรวจค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายในบ้าน แต่ไม่พบ จากการสอบสวนนายบุญโชคให้การว่าสาเหตุที่ทีแรกไม่ออกมามอบตัว เพราะว่าเพิ่งเสพยาบ้าจึงกลัวถูกจับอีกหนึ่งคดี จึงยื้อเวลาเอาไว้ก่อนเผื่อว่าตำรวจจะกลับไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมจำนนออกมามอบตัวเพราะว่าไม่มีทางหนี จากนั้นก็พาไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลป่าบอน ผลเป็นบวกมีสารเสพติดเมทแอมเฟตามีน จึงถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ป่าบอนดำเนินคดีจากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับทีนี้คือถ้าเรียกคำเดียวและออกมาก็จบแล้วครับ ปฏิบัติการจับกุมผู้ต้องหารายนี้จึงเสร็จสิ้นและก็จบลงโดยไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีละมุนละม่อมพยายามเจรจาจนผู้ต้องหายอมออกมามอบตัวโดยไม่ต่อสู้ขัดขืน เยี่ยมมาก
ถ้าไม่ออกผมต้องพังประตูนะ
ยกมือยกมือยกมือ ยกมือยกมือ ยกมือเดินออกมาเดินออกมานั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงได้เจ็บมือไหม ได้ไปต้องคน
ใครอยู่ข้างใน ไม่ คนนี้อะไร บื้อมาไหมไม่ครับบ้านนี้มั้งไม่มีอะไรครับ
ไอ้บื้อไม่ตกไม่อยาก
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนี่ก็ได้
ไม่ต้องให้ใบเร่งกันนะ